ไหว้พระจะหลับแล้วมึง
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็ ผมไม่แนะนำตัวแล้วกันเนาะคงไม่มีใครรู้จักหรอก
เออ ไม่อยากรู้อะ
ก็ไม่ได้มาเล่นเพลงอะไรวันนี้เนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์ สำหรับคนที่ใช้ไอ้กล่องเนี่ยกล่องดูทีวีเนี่ยผมก็เพิ่งได้มาย้ายบ้านมาใหม่แล้วก็ขอ
อืม
พี่เขาให้กล่องมาไม่ให้หรอกก็คือเขาก็ให้มาอยากดูบอลเขาก็ให้มา เขาก็บอกว่าไปจ่ายรายเดือนเอาเองผมก็เอามาติดจานแต่พอดีว่า
อืม
ผมแม่งต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยผมแม่งสงสัยอย่างหนึ่งว่า
อืม
ไอ้พอร์ตเนี้ยพอร์ต USB พอร์ต LAN เนี่ยมันใช้ทำอะไร
อืม
ผมก็เลยโทรไปสอบถามข้อมูลเพราะว่าถามไอ้พี่เจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาก็ดูอย่างเดียวก็ไม่ใส่ใจอะไร ปรากฏว่าผมโทรไปสอบถามปุ๊บเนี่ย แม่งสามารถเล่นหนังได้ฟังเพลงได้ โดยเอาหนังเนี่ยใส่ใน USB หรือแฟลชไดรฟ์ของเราเนี่ยแหละ
อืม
จริงๆตอนแรกผมก็เฮ้ยมันทำได้จริงเหรอ มันก็แปลกๆดีนะ
ก็เลยเอา
ก็เลยลองดู
มิยาบิใส่ไป
เพลินเลยล่ะทุย
<laughs>
โอเคตอนนี้เดี๋ยวลองมา
แหม
รีวิวกันดีกว่าว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าเอา USB เสียบเข้าไปนะฮะ
ว้าบ
ปั๊บ พบอุปกรณ์ detect เหมือน
อืม
คอมพิวเตอร์ก่อนหายไปแล้วไม่ทันแล้วแหละ
อืมเหรอ
ก็เข้าไปที่เมนู
เมนู
ดีมากทำมาหากิน แล้วก็เข้าไปที่เนี่ยแหละครับเมนูมีเดีย โอเคเข้าไป ตอนแรกเนี่ยผมเข้าไปผมจะงงนิดนึงกดเลื่อนซ้ายขวาไม่ได้แต่ต้องสังเกตในข้างล่างเนี่ย
อืม
มันมีปุ่มการเปลี่ยนก็คือกดปุ่มสีน้ำเงิน มันก็จะเลื่อน เมนูไปให้ตอนนี้ผมเลื่อนมาที่เมนูเพลงกดโอเค แล้วไปเลือกไฟล์ที่เราใส่เพลงไว้ อ่ะ โถ
ไม่ วีเอสมาโอ้โห
โอ้น้อง
เราแป๊บซื้อเบียร์ก่อน
รู้ว่าเหนื่อย มันว่ะแม่งเล่นเพลงได้อ่ะ ก็คือมันก็โอเคนะถือว่าเป็นฟังก์ชันที่มีเพิ่มเข้ามาในกล่องพวกเนี้ยที่มันไม่ได้ใช้แค่ดูแค่ทีวีอย่างเดียว โอเคทีนี้คือฟังเพลงไปละ ต่อไปเดี๋ยวก็จะลองเล่น
AB
วิดีโอดู
<laughs> เลือกดีๆนะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนเอาไฟล์อะไรใส่เข้ามา อ้าว กดออกเลยโทษทีเอาใหม่เข้าไปที่เมนูมีเดียเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เลือกปุ่มสีน้ำเงิน เลือกไปที่ไฟล์วิดีโอ อ๋อ แล้วก็เนี่ยครับ ผมใส่ไฟล์วิดีโอไว้อันหนึ่ง ปึ๊บ โอเค เล่นช้าจังอะพออ่ะ มาละ แล้วก็กดเลข3เนี่ย มันมีบอกอยู่ว่าเลข3เต็มจอก็กดเลข3ปุ๊บเต็มจอ
ไม่
แม่ เฟสเฟ่อย่างกับเครื่องเล่น DVD อ่ะ โอ้ไม่ธรรมดา แล้วพูดถึงก็มัน เลยผมมองว่าเออมันโอเคนะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นมิติใหม่ของกล่อง ทีหนึ่งก็ลองไปเล่นดูเพราะว่าอ๋อลืมบอกไปนะครับแฟลชไดรฟ์ที่ต้องใช้เนี่ย ควรจะ format เป็น FAT32 ก่อนนะครับผมตามที่ได้ข้อมูลมาแล้วก็ ไอตัวเนี้ยไฟล์วิดีโอเนี่ยผมใช้เป็น .avi ในการเล่นแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้นามสกุลอื่นมันเล่นได้หรือเปล่าก็ลองไปใช้กันดูลองไป test กันดูถ้าใช้ได้ไม่ได้ไงก็รีวิวก็ฝากแชร์กันมาหน่อยละกันครับผม ก็ขอบคุณครับ ที่รับชมคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นแชร์ประสบการณ์กันไปแชร์อันนี้กันไปแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับทุกคน